สวัสดีครับผมมาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับผมคลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลฮานอยของวันที่ 4 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 นะครับ ก่อนไปดูตัวเลขกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์โปรดกดติดตามช่องเลขนาคราชด้วยนะครับผม ขอให้รวยให้รวยให้รวยกันทุกคนครับผม มาดูผลสรุปกันเลยนะครับ ช่องเลขนาคราชประจำวันที่ 4 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 รวม 5 ฮานอย ฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยกาชาด ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และฮานอย VIP นะครับผม 3 ตัวบนออก 8 1 5 1 5 เรามีรูด 5 นะครับผม 15 เราไม่มีนะครับผม 2 ตัวล่างออก 19 19 19 เราไม่มีนะครับ กาชาด 3 ตัวบนออก 3 7 7 เรามีรูด 7 นะครับ 2 ตัวล่างออก 6 5 เรามีรูด 5 นะครับ พิเศษครับผม พิเศษ 3 ตัวบนออก 8 1 3 8 1 3 8 1 3 ไม่มีนะครับผม ล่างออก 92 92 92 ก็ไม่มีนะครับ ปกติออก 8 5 8 เรามีรูด 5 นะครับผม แล้วก็มี 58 ตัวเน้นนะครับผม เจาะเน้นนะครับ เรามีรูด 8 นะครับผม แล้วก็เข้า เรามีแค่รูด 8 นะครับผม ล่างออก 87 เรามีรูด 8 นะครับผม แล้วก็มีรูด 7 นะครับผม แล้วเข้าตัว 78 ตัวกลับนะครับ ตัวระวังเข้านะครับ VIP ครับ 612 12 12 เราไม่มีนะครับผม ล่างออก 16 16 เราก็ไม่มีนะครับ มานับกันเลยครับ ได้เท่าไหร่นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แตก 10 เด้งนะครับผม ก็ไม่ได้ทำให้ FC ผิดหวังนะครับผม แตกทุกวันนะครับผมมากน้อยขึ้นอยู่กับวันที่เข้านะครับ ก็เฉลี่ยก็ประมาณ 10 เด้งครับผมต่อวันนะครับผม ยังไงขอให้ FC ทุกท่านนะครับผม เฮงๆรวยๆปังๆครับผมกับช่องเลขนาคราชนะครับ ให้มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือนะครับผม แล้วยังไงอย่าลืมกดติดตามนะครับ ช่องเลขนาคราชนะครับผม ทุกคลิปทุกหวยที่ทำคลิปไปนะครับผมมีความแม่นยำค่อนข้างสูงนะครับผม ยังไงขอให้รวยให้รวยครับผม สวัสดีครับ